สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้กศน.อำเภอขุนหาญจะพามาชม ศูนย์เรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงประจำตำบลศรีนะครับ ที่กศน.อำเภอขุนหาญได้มีการขับเคลื่อนกิจกรรมโครงการ แล้วก็ดำเนินงาน มีการขยายผลในส่วนของ เอ่อ โครงการเศรษฐกิจพอเพียงของกศน.อำเภอขุนหาญนะครับสำหรับวันนี้เราก็จะพามาชมแล้วก็ติดตามกิจกรรม ของ บ้านโนนสีทองนะครับ ที่เป็นศูนย์เรียนรู้ประจำตำบลศรีนะครับ ของกศน.อำเภอขุนหาญก็วันนี้ก็ เอ่อเราจะมาพบกับ ท่านผู้ใหญ่ บ้านนะครับ ท่านผู้ใหญ่บุญล้อมวันทองนะครับ ก็สวัสดีครับท่านผู้ใหญ่ วันนี้เราจะพาเอ่อมาชม ในส่วนของกิจกรรมเอ่อ การ ขับเคลื่อน ของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับของหมู่บ้านนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวจะพามาชมกันครับท่านผู้ใหญ่ครับ อันนี้นี่ท่านผู้ใหญ่ ปลูกอะไรไว้ครับ
ตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของสมุนไพรนะครับ
ครับ
ซึ่งช่วงนี้นะครับสถานการณ์โรคระบาดนะครับ ก็จะมีพวก
ฟ้าทะลายโจรเนาะ
ฟ้าทลายโจรนะครับ แล้วก็ขมิ้น
นี่
ขาวนะครับ หรือว่ากระชายขาวนะครับ
ขายขาว
สมุนไพรอย่างอื่นนะครับ
อันนี้เป็นฟ้าทะลายโจรที่ปลูกไว้ใช่ไหมครับ
ครับ
ได้ปลูกไว้เป็นพืชหลักเลยเนาะตอนนี้
ครับที่แรกเอามาปลูกไว้นะครับ ที่ที่ว่ามันแก่หรือว่าเมล็ดมันหล่นลง ครับ แล้วก็
มันก็ขยายพันธุ์เองเนาะ
เป็นเป็นรายได้แล้วก็ได้ขายด้วย
ครับ
แล้วก็ได้เป็นยารักษาโรคด้วย
ยาสมุนไพรนะครับ
สมุนไพรด้วย
ก็ตอนนี้สำหรับฟ้าทะลายโจรก็ ใช้ในการ ปรุงยานะครับทำเกี่ยวกับต้าน โรคโควิดนะครับ ก็
ก็สำหรับฟ้าทลายโจรนะครับ ก็ทานเยอะไม่ได้นะครับ ต้องปรึกษาแพทย์หรือว่าคุณหมอครับในส่วนนี้ก็จะเป็นสมุนไพรพืชผักสวนครัว
กะเพรา ครับ
ที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ
ครับผมก็เป็นการลดรายจ่ายสำหรับ
ก็ ครับก็จะมีพวก
ครัวเรือนเนาะ
สมุนไพรเข้ามาเสริมด้วยเพื่อไล่แมลงอะไรอย่างนี้นะครับ
ครับ
อันนั้นคือผัก
มีผักคะน้า มีสะระแหน่นะครับ แล้วก็มีดอกกระเจียว
อันนั้นเป็นกระเจียวกระเจียวหวานนะครับกระเจียวหวาน
กระเจียวหวาน
จะมีสมุนไพร ฟ้าทลายโจร กระชายขาว
ใช่
ครับ อันนี้กระเจียวกำลังออกดอก
ออกดอกนี้ทานสดได้เลยใช่ไหมฮะ
ได้ครับได้
หรือลวก ครับ
แล้วแต่คนชอบนะครับทานสดก็ได้ทานเอาไปลวกก็ได้
ตรงนี้เป็นส่วนของการปลูกทุเรียนใช่ไหมครับ
ครับ ปลูกทุเรียน ที่แรกก็ ไปซื้อแต่เขากินเนาะก็อยากทดลองปลูกเองดูว่าจะได้ผลไหมนะครับก็ปลูกมาสองปีแล้วสองปีกว่าแล้ว
สวยมากเลยครับ
ครับ แล้วก็ได้ โซลาร์เซลล์ครับของกศน.ที่สนับสนุนนะครับ
โซลาร์เซลล์ของ ในส่วนของการงบพัฒนาชุมชน
ครับ
และสังคมนะครับ ของกศน.
เพราะว่า
ก็ได้มาสนับสนุนในเรื่องของการ พลังงานแสง อาทิตย์ใช้พลังงานโซลาร์เซลล์นะครับ ในการ
และส่วนนี้ก็จะ
ใช้น้ำ
ลดลดลดรายจ่ายเรื่องค่าไฟ
ใช่ครับ
เพราะว่าเรามีสระมีอะไรเราเราสูบสำรองไว้ในสระแล้วก็เอามา
ครับ มีการมีการพัก พักน้ำนะครับ เอาน้ำขึ้นมาพักแล้วก็อันนี้ก็เป็น ผลงานของกศน.นะครับ ที่ได้มาสนับสนุนในส่วนของพลังงานแสงอาทิตย์หรือโซลาร์เซลล์
ครับ
ครับ ครับ ถือว่าเป็นประโยชน์ให้แก่ครับ ให้แก่ชุมชน แล้วก็ผู้ที่จะเข้ามาศึกษาเรียนรู้ว่า ใช้ได้จริงไหมนะครับ คุ้มค่าไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มาเรียนรู้ในเรื่องของการทำโซลาร์เซลล์ครับ
แล้วไปดูตรง แปลงผักแล้วก็บ่อปลา
ครับผมครับ เชิญท่านผู้ใหญ่นำเลยครับ โอ้มีเตยเฮ้ยหญ้าหรือเตย
หญ้าหญ้า ตัวนี้จะเป็นหมูครับหมูที่กศน.สนับสนุนมานะครับ
เป็น เป็นของกลุ่มอาชีพระยะสั้นนะครับ
ครับ
กลุ่มอาชีพระยะสั้น ซึ่งกศน.ได้สนับสนุน
ก็
ลูกหมู
ครับ
ลูกหมูให้นะครับ
ตัวนี้ก็แบ่งให้สมาชิกไปเลี้ยงแล้วก็จำหน่าย
เป็น ครับ เป็นกลุ่มอาชีพระยะสั้น
แล้วก็
การเลี้ยงหมูหลุมนะครับ
ครับ ไอ เหลือไว้เฉพาะแม่พันธุ์ครับครับ
ก็ได้ ได้ขาย
ได้ขายได้ได้ให้สมาชิกไปแจกจ่ายให้สมาชิกไปเลี้ยงครับ
สร้างรายได้ให้ได้ การเลี้ยงดูก็ง่ายนะครับสำหรับ
ครับ ครับมาตรงนี้ครับมาตรง
นี่ก็เป็นกล้วยหอมทองใช่ไหมครับท่านผู้ใหญ่
ครับ กล้วยหอมทองคือคือพื้นที่ไม่ไม่เยอะแต่ว่า
ครับ ครับ
ไม่ให้ว่างนะ
ครับ เป็นการจัดสรรพื้นที่ให้ลงตัวเนาะ
ครับ
นะครับ
ใช้ใช้ใช้ให้เป็นประโยชน์ที่สุดนะครับ
ครับ
อะไรปลูกได้ปลูกไปเลยครับ
ครับ
แล้ว
ก็คือเป็นเชิงวนเกษตรนะครับ
ครับ
คือการปลูก
ปลูกทุกอย่างปลูกทุกอย่างครับ
ปลูกให้มันหมุนวาหมุนเวียนนะครับให้มีการหมุนเวียนแล้วก็ปลูกทุกอย่าง
แล้วก็เป็นอินทรีย์เพราะว่า
เป็นอินทรีย์ด้วย
เรามีการเลี้ยงสัตว์เนาะ
ครับ
เลี้ยงหมูเลี้ยงวัวเลี้ยงเป็ด
เลี้ยงสัตว์ได้ปุ๋ยมาใส่ ได้ปุ๋ยมาใส่ต้นไม้นะครับ
ใส่ผักใส่อะไร
อันนี้เป็นกล้วยหอมทอง ต้นสตอก็มีนะครับ ต้นสตอ
เกือบจะทุกอย่างนะครับ
นี้พืชพืชหัวก็จะเป็นข่า
อ่า
ข่า เป็นข่าที่ใช้หัวนะครับที่ปลูก ด้วยกันได้นะครับ ก็จะเป็นการพืชปลูกพืช
อันนี้เป็นเป็น
สี่ระดับ
ขมิ้นชัน
ขมิ้นชัน
หรือไผ่นี่แหละครับมีไผ่
ขมิ้นชัน
มีสองอย่าง
อันนั้นต้นต้นไผ่
ไผ่นี่ขมิ้นชัน
ครับ
ปลูกไว้เป็น
เป็นสมุนไพรนะครับ
สมุนไพรครับ
ตามนโยบายนะครับที่มีการรณรงค์ให้ปลูก
แล้วก็มีโรงสีด้วยโรงสีในครัวเรือนนะ
อันนี้สีสีให้คนที่คนที่เขามาเข้ามาใช้บริการมีอยู่ใช่ไหมครับ
คือแก ได้ได้แต่ว่าเราไม่เอาไม่เอาไม่เก็บตังค์นะ
ไม่เก็บตังค์ก็คือ
เออสีสีฟรี
สีฟรี
เอาเฉพาะแกบเปล่า
ครับ เรา
ลำแบบเข้าไป
เราก็จะได้ส่วนของลำกับแกลบนะครับเข้าไป
ครับ
ส่วนเมล็ดข้าวก็ให้ชาวบ้านนะครับ
ครับ
อันนี้วัวด้วยมีวัวด้วยนะครับ
วัวมีทุกอย่างนะครับเป็ดอยู่ตรงฝั่งโน้น
การเลี้ยงวัวนะครับ ก็ดูแลง่ายๆนะครับ
มีการปลูกหญ้าไว้เวลาขาดตัวเรือ เวลาฝนตกฝนอะไรเราก็ตัดให้
ใน ส่วนของกศนของเราก็ได้ลงมาสนับสนุน ทั้งเรื่องของพันธุ์สัตว์ พวกปลาพวกกบก็คือ เป็ดนะครับเป็ด เป็ดไข่เนาะ ครับ
ใช่ครับ
เป็ดไข่ อ่าอันนี้ก็จะเป็นไฮไลท์อีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับพืชเศรษฐกิจ อีกตัวหนึ่งก็คือ อ้อย
อ้อยอ้อยคั้นน้ำ
ครับ ครับอ้อยคั้นน้ำ
พันสุพรรณบุรีห้าศูนย์
เป็นสุพรรณบุรีห้าสิบนะครับซึ่ง ถือว่าลำ
ไป คั้นไปแล้วรุ่นหนึ่งนะครับให้กับธกสศรีสะเกษที่มาส่งเสริมให้กับชุมชนนะครับเป็น
ลำใหญ่มากครับ
สถาบันการเงินประชาชน
อ๋อมีม
ครับยกระดับี
ลูกค้าแล้วนะครับ
อ่า
ก็คือถือว่า
คือ
น่าจะขยายผลในส่วนของกศนก็มีแนวทางที่จะ สนับสนุนในการปลูก อ้อยคั้นน้ำนะครับเพราะว่าเป็นพืชที่สามารถสร้างรายได้ได้จริงนะครับแล้วก็
ก็ลำลำหนึ่งนี่ประมาณสามโล
ลำหนึ่งสามกิโล
ถ้าถ้าเราไม่คั้น
กิโลละห้าบาทนะครับ
เออถ้าเราไม่คั้นเราขายเราก็ได้ลำละสิบห้าบาท
ลำละสิบห้าบาทเพราะว่าอ้อยคั้นน้ำนี่ก็จะมี
อ่า
มูลค่าหรือว่าราคาสูงพอสมควรนะครับ
ถ้าถ้าไปคั้นน้ำก็จะได้อยู่ประมาณห้าสิบบาท
ห้าสิบ
ห้าสิบบาทถึงหกสิบบาท
ห้าสิบบาทต่อหนึ่งลำ
อ่า
นะครับเพราะว่าลำหนึ่งก็จะคั้นได้ คั้นได้ประมาณห้าขวดเนาะ
ถ้าถ้าขายถ้าขายพันเราก็ขาย ตาละ
ตาละสามบาท
สามบาทอย่างนี้นะตาละสามบาท
สามบาทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อสังเกตนะครับ เพราะว่า พันธุ์อ้อยเนี่ยจะมีอยู่ที่เอามาคั้นก็จะมีอยู่ประมาณสามสายพันธุ์นะครับอย่างเช่น มีสุพรรณบุรีห้าสิบมีพันธุ์สิงคโปร์นะครับแล้วก็มีพันธุ์สายน้ำผึ้งนะครับที่เป็นสายหลักๆส่วนสุพรรณบุรีห้าสิบนี่
สิงคโปร์
ข้อข้อสังเกตง่ายๆมันจะคล้ายกับสิงคโปร์พันธุ์สิงคโปร์นะครับ ก็คือผิวสีเหลืองบางบางอันจะเป็นผิวสีเหลืองเหมือนกัน แต่ตัวสังเกตก็จะเป็นตรงนี้นะครับ ตรงนี้ตรงที่จะเป็นตุ่มตานี่นะครับ ตุ่มตาเนี่ย ถ้าเป็นพันธุ์สิงคโปร์จะมีร่องตรงกลางเนี่ยนะครับ แต่ถ้าเป็นสุพรรณบุรีห้าสิบเนี่ย ตรงนี้จะท้องร่องนี่จะอิ่มนะครับ อันนี้เป็นการคัดเลือกสายพันธุ์ อันนี้ก็เป็นเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยนะครับสำหรับการปลูกอ้อย ก็ระยะเวลาการคั้นก็นานไหมครับท่านผู้ใหญ่
ก็ประมาณ
ก่อนที่จะได้ใช้ได้คั้นปลูกกี่กี่เดือนแปดเดือนนะครับ
แปดเดือนแปดเดือน
ถ้าเป็นสิงคเอ่อพันธุ์
ตัวนี้จะเป็นอินทรีย์ทั้งหมดเพราะว่าอยู่ใกล้คอกวัวเนาะเอาปุ๋ยคอกมาใส่
ครับ ครับ อ่า
ปุ๋ยเคมีเราจะไม่ใช้ครับเพื่อ คนไปกินในเกี่ยวกับสุขภาพเนาะต้อง
ต้นทุนไม่สูงด้วยนะครับ
ไม่สูง เพราะว่าปลูกครั้งเดียวนี่ได้อยู่ประมาณสามปี
สามถึงห้าปี
สามถึงห้าปีเพราะว่ามันแตกหน่อออกมาเรื่อยเรื่อย
ครับใช่ โอเคโอ้น่าสนใจมากครับ
ครับตรงนี้ก็จะเป็น บ่อปลาครับ
บ่อปลาอันนี้ลงปลาอะไรไว้บ้างครับ
อันนี้ปลาหมอแปลงเพศ
อ๋อ
ตัวนั้นเป็นปลานิลกับปลาตะเพียน ครับ
นี่คือกล้วยอะไรครับนี่ท่านผู้ใหญ่อู้ดอก
อันนี้กล้วยเล็บ เล็บมือนางครับ
เล็บมือนาง
เล็บมือนางนะครับเป็นกล้วยที่อร่อยที่สุด
เล็บมือนาง
ครับ
ก็โอ
แต่ว่า
้
ลูกมันจะเล็กนิดหน่อยแต่ว่ามันมันอร่อย
เล็ก แน่น
ครับ
นะครับก็ดู
ครับ
หน่อกล้วยนะครับ
ครับแล้วก็ไม่ไม่เป็นโรคด้วย
เยอะแยะเลยครับ ครับ
ครับ อยู่นี้ก็จะปลูกอยู่ กล้วยเล็บมือนางหอมทองแล้วก็หักมุกครับสามสามอย่าง แล้วก็จะมีพวก มะพร้าวพวกมะนาวเสริมเข้าไป
อันนี้ก็คือเป็นการ เป็นการปลูกพืชเชิงวนเกษตรเนาะ ก็คือปลูกผสมผสาน
ปลูกปลูกทุกอย่างไม่ให้พื้นที่ว่างเปล่าครับ
ครับ ใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์นะครับตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นคอกไส้ไก่
อ๋ออันนี้เป็นคลองของไส้ไก่
คอกไส้ไก่คอกไส้ไก่
ครับ
คือฝนตกลงมาจากที่นู่นเนาะก็ไม่ให้มันไหลเข้าบ่อปลามันไหลลงทุ่งนาไป
เป็นคลอง แล้วก็มีการใช้น้ำในการ ผันน้ำสูบน้ำจาก โซลาร์เซลล์นะครับเข้ามาในการใช้ในการลด ลดน้ำต้นไม้นะครับ ใช้ระบบโซลาร์เซลล์ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ได้พานักศึกษาได้มาชมในส่วนของเอ่อกิจกรรมที่ท่านผู้ใหญ่วันล้อบุญล้อมวันทองนะครับได้ทำแล้วก็ขับเคลื่อนร่วมกับกศนของเรานะครับก็ได้ ส่วนนี้ก็ขอต้องขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่บุญล้อมมากๆครับที่ ให้พาไปชมสวนนะครับแล้วก็เผื่อมีใครที่จะสนใจนะครับก็ติดต่อท่านผู้ใหญ่บุญล้อมหรือว่ากศนอำเภอขุนหาญได้นะครับเพราะว่า ถ้าหมดโควิดนี้ก็สามารถที่จะเปิดรับ ผู้เข้าชมดูงานนะครับในส่วนของกิจกรรม ในส่วนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็เป็นการขับเคลื่อน ทั้ง หมู่บ้านนะครับนะครับร่วมกับกศนอำเภอขุนหาญนะครับ ก็ขอขอบคุณครับ